ทริปนี้เราจะพาไปเนิบๆกลางป่านอนชิลๆบนไร่กาแฟอาราบิก้า กับที่พักสไตล์ A-Frame วันนี้เราก็จะพาไปไร่กาแฟครอบครัวมะบ้านปางขอนจังหวัด Chiang Rai จะเก็บกาแฟนะคะ ชิมว่ารสชาติที่กาแฟมันสุกเนี่ยมันจะเป็นยังไง หวาน อร่อยดี <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไร่กาแฟครอบครัวมะที่จังหวัด Chiang Rai นะคะไปพร้อมแล้วค่ะเดินทางกันค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ ก็แวะทานข้าวก่อน วันนี้เราก็ทานเป็นอาหารใต้ นี่อาหารปักใต้นะคะ แกงไตปลา อันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบไม่เผ็ดไม่เผ็ด อันนี้จะเป็นไก่ต้มฟัก อ่ะกินข้าวกันค่ะ อาหารร้านนี้อร่อยแซ่บมากเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาเส้น Chiang Rai นะคะ แวะทานได้นะคะ ที่เวียงป่าเป้านะคะ ร้านนี้ชื่อร้านป้าพร้อมเมืองคอนนะคะ ไปทานข้าวอิ่มละได้เวลาเดินทางกันต่อแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นไปไล่ นะคะ ถนนก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ชันอยู่นะ <laughs> แต่ก็ถนนเป็นคอนกรีตนะคะ รถสวนกันได้2เลน ใกล้จะถึงที่พักของเราแล้วค่ะ แวะจุดชมวิวถ่ายรูปสวยๆก่อน ขึ้นมาตรงนี้นะคะ บรรยากาศเย็นเย็น ตรงนู้นก็จะเป็นแบบหมู่บ้านนะคะทุกคน นู่นไกลๆนั่นเลย ป่ะเดินทางต่อ จากจุดนี้นะคะก็ไปไร่กาแฟครอบครัวมะประมาณ 3 กิโล อันนี้ก็จะเป็นทางไปไร่นะคะ <laughs> อีกประมาณน่าจะประมาณ 200 เมตรนะคะ ก็จะถึงแหละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไร่กาแฟครอบครัวมะแล้วนะคะทุกคนนี่ไปเดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วก็ไปดูห้องพักกันค่ะ บนนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยเย็นเย็น เหมียว เหมียวนอนอาบแดดเหมียว อันนี้จะเป็นไซรัปลูกไหนนะคะ หอมหวาน แต่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่อร่อย ที่พักของเรานะคะก็จะเป็นบ้านมะนาวนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบ้านพักอยู่5หลังนะคะ ถ้าโซนที่เป็นบ้านหลังเล็กก็จะมีบ้านมะนาวมะปางมะตูมนะคะ ไปดูบ้านของเรา ที่นี่ก็อยู่กลางป่าเลยนะคะทุกคนแล้วก็อยู่บนไร่กาแฟอาราบิก้า นี่ก็จะเห็นนะคะเนี่ย กาแฟ อันนี้ห้องพักของเรา ห้องพักนะคะ เตียงก็ ขนาด2คนนอนนะคะ นี่ในห้องเขาก็จะมีเป็นไฟ แล้วก็จะมี ด้านนี้ก็จะมีไฟน่ารักน่ารักนะคะ มีพัดลมให้ไม่มีแอร์นะคะ มี น้ำดื่มกระดาษทิชชู่ สิ่งอำนวยความสะดวกในที่พักนะคะ นี่ มีที่ตียุงให้ด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นไฟฉาย มีไดร์เป่าผม แล้วก็นี่กาน้ำร้อนให้ด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ อันนี้ไฟสำหรับประดับประดาตอนค่ำคืนสำหรับใครที่แบบปาร์ตี้ตอนค่ำคืน <laughs> ในห้องก็มีเก้าอี้นะคะ ให้นั่งชิลๆพักเหนื่อย แล้วก็มุมนี้ก็จะมีโต๊ะเล็กๆนะคะสำหรับใครที่แบบ ไว้นั่งเล่นไว้เขียนหนังสือ นี่มีโซฟาตัวโตด้วย อันนี้เป็นวิวด้านหน้าที่พัก ว้าว วิวแบบสวยมากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลย ด้านล่างนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ นี่ด้านหน้าห้องก็มีเป็น เก้าอี้นะคะ ให้สำหรับพักผ่อน แบบนี้ ที่พักเขาก็มีรองเท้าแตะนะคะ มีร่มให้เราสองคัน ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเขาก็จะไม่ได้อยู่ติดตัวห้องนะคะ จะอยู่ด้านล่าง นี่ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นครีมอาบน้ำเป็นแชมพู ใช่ <laughs> ภายในห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีเป็นนี่หมวกอาบน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกยาสีฟัน แปรงสีฟัน สำหรับราคาที่พักของเราราคา 1,990 อันนี้ก็จะรวมอาหารเช้า และก็อันนี้ก็จะเป็นคูปองนะคะ อันนี้ก็สามารถแลกเป็นกาแฟได้ จะเป็นกาแฟสดหรือว่าเราจะสั่งแบบเป็นแบบดริปกาแฟดริปก็ได้นะคะ ห้องก็โอเคอยู่นะ สะอาดมาก บรรยากาศที่ดีค่ะทุกคน สำหรับใครที่อยากทำกิจกรรมกับไร่กาแฟครอบครัวมะนะคะ อันนี้เขาก็จะมี เป็นชมไร่กาแฟนะคะ ก็ราคา 250 บาท แล้วก็เขามีชุดพื้นเมืองอาข่าให้เช่าด้วยนะคะ คนละ 300 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะ ใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นกาแฟ 1 แก้วนะคะ ก็คือมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบเข้าไปเก็บกาแฟในสวนได้เรียนรู้ การทำกาแฟแต่ละขั้นตอน แล้วก็จะมีการทานอาหารขันโตกบนดอย มีการทำแล้วก็กินโมจิของชาวอาขา แล้วก็จะมีการชิมนะคะ กาแฟหลายๆรูปแบบ ต่อท่านก็คนละ 2,490 บาท ราคานี้ก็จะรวมอาหารกลางวันแล้ว บรรยากาศตอนเย็นแบบสวยมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีดี ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว วันนี้เราก็สั่งหมูกระทะไป1ชุดนะคะ ไปทานข้าวกัน หมูกระทะที่นี่ก็เซตละ 459 บาทนะคะ นี่เสิร์ฟมาพร้อมกับเหล้าบ๊วยนะคะ กลิ่นแบบยอด
กำลังเริ่มเลยนะ ไฟแรงเลยก็ กลัวมันกันเฮ้ยไปพุ่นละ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย อากาศเย็นๆแบบนี้ต้องหมูกระทะเข้ากับบรรยากาศมากเลย
จะได้ไม่หนาว นี่แตก โอ้โห ไฟแรง เอาติดใจ คือมันเป็นง่ายๆ
บรรยากาศดีๆแบบเย็นเย็น วันนี้ไม่มีหมอก สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราลงไปทานอาหารเช้ากัน อันนี้ก็จะเป็นกาแฟอาราบิก้าที่เขาปลูกไว้ นี่มีลูกที่มันสุกๆด้วยนะ เมนูอาหารเช้านะคะ ไข่ดาว สลัดไส้กรอกขนมปัง แล้วก็นี่ อันนี้เป็นเมนูข้าวต้มหมูนะคะ น่ากินมาก โซนนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟก็จะมีมุมให้นั่งแบบชิลๆหลายมุมเหมือนกันนะคะ มุมนี้ก็วิวสวย บรรยากาศตอนเช้าแบบโอ้เย็นสบายสดชื่น ด้านล่างก็จะเป็นที่พักอีก2หลังนะคะ ที่นี่ก็มีทั้งหมด5หลังนะคะที่พัก อันนี้ก็เป็นกาแฟหมดเลยนะคะ ด้านล่าง กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยว ชมไร่กาแฟ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บกาแฟนะคะ ชิมว่ารสชาติที่กาแฟมันสุกนะมันจะเป็นยังไง <laughs> ว้าววิวสวยมากเลยถ้าดอกพญาเสือโคร่งบานนะคะคงจะสวยกว่านี้ก็จะเป็นสีชมพูตัดกับสีเขียว ตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าบรรยากาศแบบ สดชื่นมากเลยเย็นเย็น มันยังไม่สุกเท่าไหร่นะคะ อันนี้น่าจะได้ รสชาติมันจะหวานๆนะคะทุกคนตอนแรกเรานึกว่ามันจะขม หวานๆ หวานอร่อยดี <laughs>
เนี่ย เดิน เดินลงไปดู
ด้านในมันก็จะเป็นเม็ดกาแฟแบบนี้เลย นี่ มาเดินเล่นในไร่กาแฟกันโห แบบที่นี่แบบเขาปลูกกาแฟแล้วกาแฟแบบดกมากเลย ดูนี่ ดกดก ที่พักที่นี่บรรยากาศดีมากอาหารอร่อยนะคะวันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย